อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าวิธีการทำให้เป็น Dynamax นั้นทำได้ยังไงนะครับ นั่นก็คือเราจะต้อง อันนี้ผมดูแค่ตัวเดียวนะ คือเราจะต้องอัพไอ้เจ้าตัวเนี้ย ให้เป็นเวลสามหกหรือเป็นร่างที่สามครับ เราก็สวมไอ้เจ้าเป็นนะ เดี๋ยวเอาจากอีวุยก่อนปึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าโอเคมาต่อกัน มันจะต้องใช้ไอ้เจ้าตัวเนี้ย สวมให้กับ เนี่ย ตัวเนี้ยใช่ปะนะครับ แล้วก็เป็นไงย้ายมานี่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองเปิด Dynamax ให้ดู วิธีหาไอ้เจ้าดาวเนี้ย ถ้าใครที่เล่นตอนแรกอ่ะ จะต้องไปบ้านของดอกเตอร์โอกิโดะใช่ไหม เราไปดูตรงนั้นน่ะ ตรงร้านที่เราต่อสู้กับฮอปอ่ะ มันจะมีโปเกบอลอยู่ เนี่ย คือไอ้หินเนี้ยนะครับ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องต้องขอโทษด้วย เพราะตอนนี้เริ่มง่วงแล้ว สี่ทุ่มแล้ว โอเค อ้าว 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 โอเค เราจะมาลองเป็น Dynamax ให้ดูนะครับ อ่า โอเค เราจะต้องเข้า Fighting นะครับ เห็นไหม มันจะมีรูปเหมือนเป็นร่างเมกานะครับ ถ้าเรากดที่ Start นะครับ แล้วก็ใช้ท่าอะไรก็ได้ โอเค นี่ครับ การร่างเป็นร่าง Dynamax นะครับ โอเค Headbutt นี่ครับ แค่นี้ครับ การกลายร่างเป็น Dynamax ของเกมนี้นะครับ โอเค ผมจะบอกการฟาร์มเวลแบบเร็วๆ โดยไม่ต้องต่อสู้นะครับ คืออันนี้เห็นไหม กดแล้วมันจะได้ Rare Candy เนาะ ปึ๊บ นี่สำหรับคนโกงและคนขี้เกียจนะครับ ปั่นจักรยานปุ๊บ สำหรับคนขี้เกียจในการฟาร์มเวลนะครับ ปั่นปุ๊บ ไปที่เมืองเก่าแล้วกลับมาที่เดิมเห็นไหมครับ มันจะมีบอลของ Rare Candy drop ใหม่นะครับ อันนี้ทำเรื่อยๆไป ถ้าใครขี้เกียจฟาร์มเวลนะครับ แต่ว่าขยันในการปั่นจักรยานนะครับ ก็ทำได้นะครับ โอเคครับ วันนี้คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ง่วงนอนแล้วครับ บ๊ายบายครับผม ในที่สุดผมก็หาเจอวิธีการ Dynamax นะครับ บ๊ายบายครับ